ใครกลัวที่จะคิดจะสร้างอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะลงมือทำเป็นคนต้นแบบ นี่อาจเป็นหนังสือที่เหมาะกับคุณ เพื่อเปลี่ยนมุมมองและกล้าที่จะเริ่มต้นครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ Original เพราะความเหมือนไม่เคยเปลี่ยนโลกของ Adam Grant ผู้แต่งเดียวกับหนังสือ Think Again แล้วก็ Give and Take ที่เป็นที่โด่งดัง และเราเนี่ยเคยรีวิวทั้งสองเล่มไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยใครสนใจสามารถไปตามคลิปเก่าๆได้เลยครับ เมื่อมองถึงหนังสือ Original จะพาเราไปสำรวจแนวคิดของคนต้นแบบที่กล้าคิด กล้าทำและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง หนังสือจะยกตัวอย่างบุคคลต้นแบบหลายคน และวิเคราะห์ว่าเขามีมุมมองความคิดอย่างไรบ้าง หนังสือเชื่อว่าเรื่องพวกนี้ฝึกกันได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นสิ่งที่เราฝึก เราก็สามารถมีแนวคิดต้นแบบเหมือนกับเขาเหล่านั้นที่ประสบความสำเร็จได้ เช่นตัวอย่างของการต่อต้านจากคนเล็กๆ เราจะทำอย่างไรหากต้องการจะต่อต้าน หรือคนที่มีอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน พอมาอยู่ด้วยกัน เพราะอะไรบางทีมจึงแตกคอกัน ไม่ได้ร่วมทางอุดมการณ์ต่อไปร่วมกันจนจบ หรือจำเป็นไหมที่คนต้นแบบต้องเป็นคนแรกเท่านั้นที่ออกแนวคิดใหม่ๆ และต้องเป็นคนเริ่มทำก่อน การรอก่อนนั้นจะเป็นประโยชน์หรือไม่ ทั้งหมดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือ เมื่อถามถึงจุดเด่นของหนังสือ แนวทางการนำเสนอของ Adam Grant มีสไตล์และเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไม่ได้ยัดเยียดหรือว่ากรอกความคิดเหล่านั้นให้เราแบบเชื่อสิอันนี้คือถูก แต่เขาจะนำข้อมูลต่างๆในอดีตนำมาวิเคราะห์ มีวิธีคิดต่างๆต่อเหตุการณ์นั้นๆ เราก็จะได้คิดตามไปด้วย ทำให้เรารู้สึกว่าวิธีคิดแบบเนี้ยจะน่าเชื่อหรือไม่ก็ตามเนี่ยเราก็จะสามารถหาข้อสรุปได้เองครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลทำให้หนังสือของ Adam Grant เป็นหนังสือแนวพัฒนาตนเองที่มีเสน่ห์และมีกลิ่นอายที่เป็นเอกลักษณ์ ฉะนั้นหนังสือจึงไม่ได้เน้นแค่แรงบันดาลใจ แต่ให้ทั้งแนวคิดที่สามารถนำไปลองปรับใช้ได้จริงครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่น คือช่วยให้เรานั้นกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ นักสร้างสรรค์ หรือคนวัยทำงานอาชีพใดก็ตาม หนังสือเล่มนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าเราทุกคนสามารถเป็นผู้ริเริ่มได้ ไม่ต้องมีพรสวรรค์ แต่สามารถฝึกได้ ทำให้เรากล้าคิดกล้าทำมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อถูกถามถึงข้อมูลเพิ่มเติมของหนังสือ หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์เป็นภาษาไทย โดยสำนักพิมพ์ welearn แปลโดยคุณวิโรจน์ ภัทรธีพกร จำนวนหน้าทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ หน้า ราคาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำ หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับ หากให้สรุป ถ้าคุณกำลังมองหาหนังสือแนวพัฒนาตนเองสักเล่มหนึ่ง ที่มีเสน่ห์ในตัวเอง มีเอกลักษณ์ มีการนำเสนอที่ผมคิดว่าแตกต่างกับหนังสือ howto หลายๆเล่ม เป็นหนังสือที่จะทำให้คุณกล้าคิด กล้าทำนอกกรอบมากขึ้น เพื่อไปสู่ความสำเร็จ หรือคุณเคยอ่านหนังสือ Think Again แล้วก็ Give and Take แล้วประทับใจเหมือนผม ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มที่คุณกำลังตามหาครับ สุดท้ายนี้หากคุณมีไอเดียที่แตกต่าง แต่ไม่กล้าลงมือทำ มาแชร์กันหน่อยครับว่าอุปสรรคที่ขัดขวางเราไว้เนี่ยคืออะไร หรือคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือฟังคลิปนี้จบ สามารถมาพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dear Book เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีกในเล่มถัดไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ